กุ้งนะครับ กุ้งก็ปอกเปลือกเอาเส้นดำออกแล้วคั่วกลิ้งกุ้ง กุ้งก็จะหั่นเป็นชิ้นๆนะครับ น้ำพริกแกงคั่วกลิ้งนะครับ ก็จะใช้น้ำพริกแกงคั่วกลิ้งสำเร็จรูปนะครับ วันนี้ใช้ของกนกวัน ตั้งกระทะนะครับ หัวกะทิ น้ำพริกแกงคั่วกลิ้ง พริกแกงหอมดีแล้วนะครับ ก็ ใส่กุ้ง คั่วไฟอ่อนนะครับคั่วจนกุ้งสุก น้ำปลา น้ำตาล พริกขี้หนู พริกไทยอ่อน ใบมะกรูดซอย คั่วต่อนะครับ คั่วกลิ้งกุ้ง พร้อมขึ้นโต๊ะ รับประทานแล้วครับ ก็อาหารทางใต้นะครับ เพิ่มความเร้าใจด้วยพริกไทยอ่อนและลูกโดดนะครับ คั่วกลิ้งกุ้ง ขึ้นโต๊ะ พร้อมรับประทานแล้วครับ ก็แซ่บๆอย่างนี้ก็เด็กชายปามี่ก็ สู้ไหวนะครับ เพราะเป็นกุ้ง ก็เพิ่งกลับจากโรงเรียนนะครับ เอาก่อนครับเอาก่อนครับข้าวเพิ่งสุกนะครับ เต็มปากเต็มคำนะครับ เป็นไงครับเป็นไงครับ โอ้โห